ก็สวัสดีชาวไทยทุกเพศทุกวัยไม่ว่าจะใครใดๆที่หลงเข้ามาดูด้วยนะครับผมวันนี้คุณก็อยู่กับผมเช่นเคยกับช่อง protae นะครับวันนี้เราก็อยู่กันในเกม One Punch Man The Strongest กันอีกเช่นเคยนะครับทุกคนเดี๋ยววันนี้เนี่ยเราจะมารีวิวทัตสึมากิแต่ว่ามันไม่เชิงการรีวิวนะมันจะเป็นการใส่เซตมากกว่านะครับซึ่งวันนี้เนี่ยผมจะมาเปรียบเทียบให้ดูว่าการที่เราใส่เซตครบ4ชิ้นเนี่ยให้มันได้เซตหนึ่งเนี่ยกับการที่เราเน้น stat อย่างเดียวเนี่ยอันไหนจะแรงกว่ากันนะครับซึ่งผมก็ยังไม่เคยทดลองนะครับแต่ผมเดาๆนะว่ามันน่าจะเน้น stat น่าจะแรงกว่านะเพราะว่าการใส่เซตเนี่ยมันจะทำให้ออฟเนี่ยเพี้ยนนะเพราะว่าเซตที่ผมจะใส่วันนี้เนี่ยออฟมันจะแบบไม่ตรงสายเป๊ะๆนะครับแต่ว่าเราจะมาดูความแรงของมันกันนะครับว่าใส่เซตหรือว่าเน้น stat อันไหนจะแรงกว่ากันแต่ก่อนที่จะไปรับชมนะครับก็อย่าลืมกด
Okay.
subscribe ให้กับช่องผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมนะครับโอเคเดี๋ยวผมจะพาไปดูทัตสึมากิที่ผมปั้นไว้นะครับตอนนี้ผมก็ปั้นทัตสึมากิเนี่ยเป็นตัวที่พลังเยอะที่สุดในทีมนะครับผมก็คือ 220,000 ลองมาเนี่ยจะเป็นหน้ากากหวานนะ 180,000 ตอนนี้ที่ผมใส่อยู่เนี่ยจะไม่ใช่เซตนะเพราะว่ามันจะเป็นการเน้น stat มากกว่านะครับแล้วมาดูพลังโจมตีตอนนี้นะครับ 73,000 กับการเน้น stat นะครับแล้วก็ต้องบอกกันเลยเนี่ยว่าทัตสึมากิของผมเนี่ยไม่ไก่กานะเมื่อเรากดไปดูที่ตัวละครสุดเก่งเนี่ยจะเห็นได้ว่าทัตสึมากิของผมเนี่ยติดอยู่ที่อันดับ 9 ของเซิร์ฟนะครับจะสังเกตได้ว่าแต่ละคนเนี่ยอันดับ 8 อันดับ 7 อันดับ 6 เนี่ยแต่ละคนจะไม่ใช่ทัตสึมากิหมดเลยนะจะมีคนเนี่ยคนเดียวที่ปั้นทัตสึมากิแล้วพลังเยอะกว่าผมนะครับ 230,000 จริงๆก็เยอะกว่าผมไม่เท่าไหร่หรอกถ้าผมได้อีกสัก10,000ผมก็แซงแล้วผมก็จะกลายเป็นทัตสึมากิโนหนึ่งของเซิร์ฟเวอร์นี้นะครับผมแต่ว่าก่อนหน้านั้นเนี่ยต้องแซงคนนี้ไปให้ได้ก่อนมาเดี๋ยวเราจะไปลองทดสอบ
Okay.
damage กันเลยดีกว่านะครับน้องๆนะครับทุกคนก่อนอื่นเนี่ยเราต้องหาเพื่อนที่เราจะประลองด้วยก่อนเราจะไปประลองกับน้องผมแล้วกันอยู่บนสุดเลยนะครับมาเรากด PK ไปเลยการประลองครั้งนี้เนี่ยจะเป็นการประลองแบบผมไม่ได้ใส่เซตนะคือเน้น stat นะครับผมพลังโจมตีอยู่ที่ 73,000นะครับเดี๋ยวเราจะมารอดูกันว่า damage ของทัตสึมากิเนี่ยจะเท่าไหร่นะครับ ตีไปครับแล้วก็บอลยิงไปไม่ให้มันติดสถานะอะไรทั้งสิ้นนะครับแล้วเราก็จะลง ulti ไปครับผมทัตสึมากิของผมนี่ลงตึกไปครับ
不愉快颠沛。
660,000นะครับผม damage อยู่ที่ 660,000นะครับเพื่อความแน่นอนเนี่ยของ damage เนี่ยเราจะต้องทำการทดลอง3รอบนะเหมือนกับวิทยาศาสตร์ที่เขาบอกว่าเราต้องทำการทดลอง3ครั้งถึงผลมันจะไม่คลาดเคลื่อนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องทำการทดลองทั้งหมด3รอบนะครับไป เมื่อกี้ 660,000 รอบนี้
不愉快颠沛。
680,000คลาดเคลื่อนมานิดหนึ่ง มันก็อยู่ที่ติดคิติดต้านทานไงนะมันก็ต้องมีบ้างนะครับถ้าคลาดเคลื่อนนิดหน่อยก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราจะมาลองคำนวณ damage ดูว่ามันจะอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่นะครับรอบสุดท้ายนะอันนี้คือเราใส่เน้น stat นะครับไม่ใช่เซตนะตีธรรมดาไปแล้วก็ทัตสึมากิลงตึกไปครับ
不愉快颠沛。
ปุ่ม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  690,000ว่ามันแรงขึ้นเรื่อยๆวะ 660,000 680,000 690,000นะครับประมาณนี้นะแล้วเดี๋ยวเราจะไปลองแบบใส่เซตกันบ้างนะมาดูว่าแบบใส่เซตเนี่ย damage มันเท่าไหร่นะครับโอเคเมื่อเราลองแบบว่าเน้น stat เสร็จแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราจะลองถอดเสื้อผ้าของทัตสึมากิออกทีละชิ้นนะครับผมแล้วเราก็จะเปลี่ยนเซตให้มันเลยนะครับเราจะใส่แบบไม่เน้น stat นะครับรอบนี้เราจะถอดของเน้น stat เนี่ยออกไปให้หมดเลยแล้วเราจะใส่เป็นเซตนะครับผมเป็นเซตของทัตสึมากิที่ต้องใส่ก็คือเซตอัศวินนะครับเราต้องหาของก่อนโอเค ของบีทคิงมาขโมยของบีทคิงมาก่อนขโมยของจักรพรรดิเด็กมาด้วยนะครับ ก็คือผมสุ่มเป็นเซตไม่ค่อยได้ครับคือผมต้องไปขโมยของเพื่อนมาใส่ครับแบบนี้นะดูออฟที่ผมใส่ด้วยนะครับออฟอันนี้เป็นออฟป้องกันนะครับแล้วก็โจมตีบวก 8% ตรงนี้ตัวนี้จะเป็นโจมตีโจมตีโจมตีแต่ว่าบวกน้อยมากครับเลเวล0เลเวล40 55กับ40แล้วมาดูที่คุณสมบัตินะจาก 70,000 เท่าไหร่ 73,000 ป่ะถ้าจำไม่ผิดนะตอนนี้เหลือแค่ 64,000 นะครับแต่ว่าเราจะได้คุณสมบัติพิเศษของออฟมานะครับผมก็คือนี่นะครับทุกการโจมตีศัตรู1รายเนี่ยจะสร้าง damage โบนัสเพิ่มนะครับเดี๋ยวเราไปดูนะครับว่าเวลาเราลงตึกเนี่ยมันจะแรงกว่าหรือเปล่าหรือว่ามันจะเบากว่านะครับทั้งที่ damage ต่างกันเกือบ 10,000 นะครับอ๋อและลืมอัปเดตพลังนะครับจาก 220,000 เหลือแค่ 190,000 นะครับหายไปเกือบ 20,000 กันเลยทีเดียวนะครับทุกคนเราก็จะไปกด PK กับคนเดิมเนี่ยแหละเราก็จะลอง3รอบเหมือนเดิมเหมือนเมื่อกี้นะครับแต่ว่าสังเกตดูความไวของทัตสึมากิเนี่ยจะตกลงนะครับของผมนะโอเคโดนเขาสวนมาแล้วเราก็โอเคโดนเขาสวนยาวๆครับกว่าเราจะได้ตีเนี่ยไม่เป็นไรนะครับเราได้ลงตึกแล้วครับรอบนี้
不要开天呗。
ปล่อยไปปล่อยตึกครับผม 680,000 รอบแรก 680,000 นะครับเทียบได้กับที่เราไม่ใส่เซตเลยคือเราใส่เน้น stat damage มันแรงพอๆกันเลยนะครับแต่ว่า damage เมื่อกี้มันอาจจะติด cri บ่อยไงผมอาจจะโชคดีจะลองอีก2รอบนะครับอย่างที่บอกไปว่ามันคือการทดลองวิทยาศาสตร์นะครับเราต้องทดลอง3รอบนะครับทุกคนตีธรรมดาไปครับ แล้วฟูบุกิเขาเนี่ยใส่โล่ให้เพื่อนเนี่ยนะ แต่ว่าผมก็ไม่สนใจ เพราะผมนั้นไม่สนใครผมจะลงตึกอย่างเดียวขอลงตึกทีเดียวรู้เรื่อง
不要开天呗。
ไปครับทัตสึมากิรอบที่2 701,000เฮ้ยไม่ธรรมดาจริงๆผมบอกเลยว่าเซตนี้ไม่ธรรมดาพลังโจมตีลดลงมาเกือบหมื่นนะครับผมแล้วก็ไอพลังของทัตสึมากิเองเนี่ยลดลงมาเกือบ 20,000 นะครับ 20,000 กว่าๆเลยด้วยซ้ำนะแต่ว่าใส่เป็นเซตกลับแรงกว่านะครับเดี๋ยวเราจะลองอีกรอบหนึ่งนะตอนแรกผมคิดว่าเป็นเซตน่าจะเบากว่าด้วยซ้ำแต่อาจจะเบากว่ากันนิดหน่อยนะครับอันนี้กลับแรงกว่านะครับ
不要开天呗。
ลงไปอีกรอบหนึ่งดิ เฮ้ย 700,000 จริงๆด้วยนะครับเป็นเซตเนี่ยคือมันดีกว่าเห็นๆเลยนะครับต่อให้ stat แล้วก็ค่าพลังของทัตสึมากิเนี่ยมันจะต่ำกว่าใส่แบบว่าเน้น stat ก็เหอะนะครับแต่ว่าเราใส่เป็นเซตเนี่ยมันดีกว่าจริงๆนะครับเกมนี้
Okay.
ผมก็คงต้องรีบหาเซตแล้วล่ะเนี่ยดูดิขนาดผมใส่ป้องกันเนี่ยนะชิ้นหนึ่งเนี่ยดันกลับกลายเป็นว่าแรงกว่าใส่เน้น stat เฉยเลยนะครับต่อจากนี้ผมก็คงต้องใส่เป็น stat ไปก่อนเหมือนเดิมนะครับแต่ว่าผมจะหาออฟโจมตีให้ได้อีกสักชิ้นหนึ่งหรือไม่ก็ความเร็วอีกสักชิ้นหนึ่งนะครับเพื่อที่ผมจะได้มาเล่นเซตอัศวินนะครับสำหรับตัวทัตสึมากินะครับจริงๆคลิปนี้มันก็จบแล้วนะครับผมมันก็ไม่มีอะไรจะทำแล้วและส่วนถ้าคลิปหน้าเนี่ยทุกๆคนเนี่ยอยากให้เป็นคลิปอะไรหรือว่ารีวิวตัวอะไรสุ่มนู่นสุ่มนี่สุ่มนั้นก็พิมพ์มาบอกกันได้นะผมก็กำลังหาคอนเทนต์ที่จะทำอยู่นะครับถ้าใครอยากให้ทำคอนเทนต์อะไรเนี่ยก็พิมพ์มาคอมเมนต์บอกมาได้นะครับแล้วก็เหมือนเดิมส่วนใครที่ชอบคลิปนี้เนี่ยก็อย่าลืมกด subscribe ให้กับช่องผมด้วยนะครับเพื่อที่ผมจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆ <coughs> ทำคลิปต่อๆไปนั่นเองส่วนนี้เนี่ยหมดเวลาของผมแล้วนะครับผมเอาไว้เจอกันคลิปหน้าถ้ายังมีส่วนวันนี้ผม protae คงต้องลาทุกคนไปก่อนบ๊ายบายจ้ะจุ๊บจุ๊บ